สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการประชุมสภาที่จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สามถึงห้า มกราคมนี้ ว่าตนเห็นเกิดวิวาทะก่อนการประชุมสภาเพื่อพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างพรรคฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลแล้วรู้สึกน่าเบื่อหน่ายน่ารำคาญที่มีการโหมโรงในลักษณะตอบโต้กันไปมาตีกันกล่าวหาดิสเครดิตซึ่งกันและกันในความเป็นจริงการประชุมสภาเพื่อพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีเป็นเรื่องปกติที่สสใช้สิทธิอภิปรายท้วงติงการจัดงบประมาณของรัฐบาลไม่มีอะไรเกินเลยไปถึงขั้นอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเชื่อว่าสสทุกคนต่างก็รู้หน้าที่ของตัวเองดีแต่ดูเหมือนจะมีสสฝ่ายรัฐบาลออกมาตีโพยตีพายดักคอฝ่ายค้านเรื่องขอบเขตการอภิปรายพระราชบัญญัติงบประมาณในลักษณะตีตนก่อนไข้ห้ามอภิปรายนอกกรอบห้ามแตะพาดพิงนายใหญ่กลัวจะฉวยโอกาสอภิปรายไม่ไว้วางใจบ้างหรืออื่นๆแต่เข้าใจว่าคนเหล่านี้บางคนเพิ่งเป็นสสครั้งแรกไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ของสสดีพอและคงไม่เข้าใจว่าสภามีข้อบังคับสำหรับควบคุมการประชุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นายเทพไทบอกอีกว่าการอภิปรายพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีในวาระแรกเป็นการอภิปรายเปิดกว้างสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์การจัดงบประมาณของรัฐบาลได้อย่างเต็มที่ถ้าหากมีอะไรเกินเลยล้ำเส้นนอกประเด็นประธานที่ประชุมสามารถควบคุมการอภิปรายให้อยู่ในประเด็นได้สสฝ่ายรัฐบาลอย่าตื่นตระหนกจนเกินเหตุแสดงออกให้สังคมเห็นว่าเป็นเหมือนวัวสันหลังหวะหรือต้องการทำหน้าที่เป็นองครักษ์ให้เข้าตานายกรัฐมนตรีหรือเพื่อต้องการให้เป็นประเด็นข่าวซึ่งการชี้แจงข้อซักถามของสสเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงที่จะต้องอธิบายชี้แจงแผนงานการจัดงบประมาณตามรายละเอียดในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีอยู่แล้ว